ได้ทำการทดลองกับพืชแล้วนำข้อมูลสามารถสรุปแนวความคิดได้ว่าคนรวยจะมีบุตรน้อยเพราะมีความเป็นอยู่สมบูรณ์มั่นคง ส่วนคนจนมีบุตรมากเพราะมีความเป็นอยู่ที่ขาดแคลน ได้ทำการทดลองอาหารประเภทโปรตีนกับม้าและหมู เขาพบว่า ถ้าให้อาหารแก่สัตว์จนอ้วนแล้วจะเป็นหมัน แต่ปล่อยให้อดอยากพอสมควร อัตราการแพร่พันธุ์จะสูงขึ้น ขณะเดียวกัน ได้ตั้งกฎเกี่ยวกับประชากรพอสรุปได้ว่า อัตราการเพิ่มทวีของมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งการดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของตน 5. ทฤษฎีประชากรทางด้านคณิตศาสตร์ ได้พยายามใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์มาคำนวณหาอัตราเพิ่มประชากรต่อ ได้นำเสนอว่าเส้นกราฟรูปโค้งเหมือนตัวเอสเหยียด สามารถนำมาใช้ประกอบการเพิ่มประชากรได้ กล่าวคือในวัยแรกประชากรจะเพิ่มอย่างช้าๆ หลังจากนั้นก็จะเพิ่มอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งอัตราเพิ่มประชากรจะลดลงจนเข้าสู่ระดับคงที่ในเวลาต่อมา และได้ทำการทดลองสัตว์ เช่น แมลงวันกินผลไม้ เห็ดรา ไก่ฟ้า และสรุปว่าเมื่อมีภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น อัตราการเพิ่มประชากรสูงขึ้น ต่อมาอัตราเพิ่มนี้จะลดลงจนในที่สุดก็เข้าสู่สภาวะคงที่ จนกว่าจะระบบเศรษฐกิจใหม่ซึ่งเอื้ออำนวยให้มนุษย์สามารถเพิ่มปริมาณอาหารและเครื่องยังชีพขึ้นกว่าเดิม ข้อสรุปนี้ได้นำไปใช้ศึกษากับทางฝรั่งเศส อังกฤษ และจีน ผลปรากฏสอดคล้องกับข้อเสนอดังกล่าว 6. ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงประชากร ทฤษฎีที่และทฤษฎีสร้างขึ้นโดยอาศัยประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการเกิดและการตายของประเทศทางยุโรปในช่วงระยะเวลา ศตวรรษก่อน ทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงประชากรตั้งอยู่บนฐานที่ว่าการเปลี่ยนแปลงประชากรธรรมชาติที่เป็นไปตามธรรมชาติเท่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีอยู่สี่ลักษณะคือ อัตราเกิดสูง อัตราตายเรียกว่า สอง อัตราเกิดสูง อัตราตายต่ำ อัตราเกิดต่ำ อัตราตายต่ำ อัตราเกิดต่ำ อัตราตายสูง อัตราเพิ่มประชากรจะติดลบ การเปลี่ยนแปลงประชากรที่เป็นไปตามลักษณะสามลักษณะแรกรวมว่าทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงประชากรส่วนมากการเปลี่ยนแปลงประชากรในลักษณะนี้สี่ในสมัยก่อนหาตัวอย่างยากแต่ปัจจุบันนี้เริ่มเกิดในปรากฏนี้แล้ว เพราะผู้สูงอายุจะมีอายุยืนมากขึ้น เพราะเมื่อมีการตายจะมีอัตราการตายสูง แต่การตายถึงวันอันควรในขณะมีอัตราการตายของทารกที่ค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆ เกิดมาจากการพัฒนาอีกต่อไป จะเห็นว่าบรรดาทฤษฎีของประชากรต่างๆ ที่กล่าวมานั้นอาศัยข้อมูลและตั้งอยู่บนฐานแตกต่างกัน